สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube DORK YA STUDIO มื้อนี้เปิดรายการใหม่ดอกหญ้าเรียว หรือดอกหญ้าสดๆ พาทุกท่านมาที่ ดินแดนสุดลี้ลับ ดินแดนที่มีตำนานกันเล่าขาน นั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติภูเขาควายซึ่งเทือกเขานี้ตั้งอยู่ที่สปปลาว มีเนื้อที่ทั้งหมดถึง สองแสน เฮกตาร์ และสถานที่นี้พาทุกคนมาเบิ่งวัดพระพุทธบาทภูเขาควายซึ่งเป็นวัดที่มีความพิเศษ เป็นวัดที่มีประตูเชื่อมต่อถึงความลี้ลับของภูเขาควายนั่นเอง และนี่คือดินแดนที่ฮ้องกันว่า ดินแดนพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู จะมีน้ำเต้าปุ้งที่กล่าวถึงการเกิดของเหล่ามนุษย์ตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็จะมีศิวลึงอยู่ด้านใน แบบสดๆ และด้านข้างก็จะมีองค์มหาเทพก็คือพระศิวะ พระพิฆเนศ และก็พระแม่ปรวตี และอยู่ด้านข้างก็สิมีลาหูอมจันทร์ และอยู่ด้านลุ่มก็จะมีภาพจำลองของมรหกหรือนรกอยู่ด้านลุ่มท่านผู้ชมอันนี้เป็นภาพสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่ภูเขาควายสำหรับ เอฟ ซี ฝั่งไทย สามารถมาเที่ยวชมได้เนาะวัดพระพุทธบาทภูเขาควายตั้งอยู่ที่บ้านนายางเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์แต่ที่จริงแล้วเนาะภูเขาควายนี่จะกินเนื้อที่เกือบ สองแสน เฮกตาร์ซึ่งควบคุมเอาสี่แขวงหรือสี่จังหวัดของสปปลาวก็คือแขวงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์บริคำไซและแขวงไซสมบูรณ์นั่นเองอันนี้คือภาพสดๆเรียวๆเก็บให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเขาฮ้องว่าดินแดนของศาสนาพราหมณ์ที่บูชาพระศิวะพระพรหมและก็พระนารายณ์เนาะอยู่ข้างๆจะมีรูปปั้นของพระนารายณ์ เก็บภาพสดท่านผู้ชม สามารถมาเที่ยวชมได้ อันนี้เป็นรูปปั้นขององค์พระนารายณ์บรรทมอยู่ถึงพญานาคเนาะ ก็สิมีพระพรหมอยู่ด้านหน้า